สวัสดีครับพบกับผมพร้อมบวกนะครับ วันนี้คุณอยู่ในช่วง 5 หุ้นที่น่าสนใจนะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะมีหุ้นตัวไหนกันบ้างนะครับ มีหุ้นที่คุณชอบหรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เปิดมาที่เซตกันก่อนเลยนะครับ เซตตอนนี้ปิดที่ 1,643.44 นะครับ ณ วันที่ 27 เดือนมกราคม 2565 นะครับ นี้เอามาจาก TradingView นะครับสำหรับข้อมูลนี้ มาดูที่หุ้นตัวเลขนะครับ เป็นหุ้น CPF นะครับ CPF วันนี้ก็ปิดบวกนะครับ อยู่ที่ 25.75 นะครับ โดยมีแนวรับอยู่ที่ 25.25 นะครับ และมีแนวต้านอยู่ที่ 26.5 นะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าปิดเขียวแล้วนะครับสำหรับ CPF แรงซื้อก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ แรงขายก็ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ปิดแท่งเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ หุ้นตัวต่อมานะครับ เป็นหุ้น KTC นะครับ KTC ตัวนี้ก็ปิดที่แท่งแดงนะครับ 59.5 นะครับ โดยมีแนวรับอยู่ที่ 58 นะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ 62 นะครับสำหรับ KTC จะเห็นได้ว่าก็อยู่ในโซนนี้มานานแล้วนะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ โซน 58 ถึง 59 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตัด EMA ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงน่าซื้อนะครับ น่าสะสมอยู่นะครับสำหรับโซนนี้ หุ้นตัวต่อมานะครับ เป็นหุ้น SCB นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ จะเห็นได้ว่าปิดเขียวนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 125.5 แล้วนะครับสำหรับ SCB ตอนนี้ก็เส้น EMA กำลังตัดกันอยู่นะครับ EMA 5 15 และ 35 นะครับแนวรับแรกอยู่ที่ 123 นะครับ แนวต้านแรกอยู่ที่ 128 นะครับสำหรับ SCB จังหวะนี้ผมมองว่าก็น่าเก็งกำไรมากกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นไซด์เวย์นะครับ มันไม่ใช่ uptrend นะครับสำหรับ SCB หุ้นตัวต่อมานะครับ เป็นหุ้น TFG นะครับ ตัวนี้ก็ย่อลงมานะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4.92 นะครับ โดยมีแนวรับอยู่ที่ประมาณนะครับ 4.8 นะครับ และมีแนวต้านนะครับอยู่ประมาณ 5 บาท 26 สตางค์นะครับสำหรับตัวนี้ก็ volume ก็แรง buy นะครับ เยอะกว่า sell นะครับ เพราะว่าแรงขายตอนนี้ไม่มีนะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่มีแต่แรงซื้อนะครับ ก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นได้นะครับสำหรับหุ้น TFG นะครับและหุ้นตัวสุดท้ายนะครับ เป็นหุ้น TTB นะครับ ธนาคารธนชาติทหารไทย ก็ปิดที่ราคา 1.37 นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ แนวรับแรกนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.32 นะครับ และมีแนวต้านอยู่ที่ 1.45 นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสกลับตัวนะครับ เพราะว่าวอลลุ่มเยอะนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีหุ้นที่เพื่อนๆถูกใจอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็อย่าลืมศึกษาพื้นฐานให้ดีก่อนการลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ